บอกทะเลาะกับพ่อแม่บ่อย พูดเสียงดังใส่กันบ่อย บางครั้งแม่ชอบพูดอะไรไม่เข้าหู แต่บอกรักแม่บ่อย มันอย่างนี้จะบาปไหม บาปส่วนบาปบุญส่วนบุญนะ คือตอนที่ทะเลาะกันหนักๆเนี่ย อยากให้ มองอย่างนี้นะ เป็นภาพรวมว่าเรากำลังอยู่บนเส้นทางของการ ให้ปุ๋ยด้วย แล้วก็ขุดรากด้วย ขุดขึ้นมาทำลายด้วย คือทั้งสร้างทั้งทำลายเนี่ยนะ เรามองเป็นภาพรวมว่าเราจะขอเลือกสร้างอย่างเดียวดีกว่านะครับ อันนี้มันก็จะมีแก่ใจที่จะค่อยๆกล่อมเกลาตัวเองนะ เวลาที่ เกิดโทสะขึ้นมาด้วยความเคยชินแบบเดิมๆอ่ะ มันจะเริ่มมีครั้งแรกที่ อยากยื้ออยากฝืนนะ ไม่อยากปล่อยใจเลยตามเลยอย่างเคยนะ แล้วมันก็จะเกิดการทวนกระแสนะ มีก้าวแรกได้เดี๋ยวก็มีก้าวที่2ที่3ที่4ตามมานะ จนกระทั่งเราอยู่บนเส้นทางสร้างอย่างเดียวไม่มีการขุดไม่มีการทำลายตัวเองนะครับ